มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถซีแพ็คคันแรกครับ ฟังนี่เลยครับ
เอาตัวนี้ตัวสั่นเอายังมาใส่เนาะนี่เนาะ
วันนี้มาเยี่ยมชมนะครับ
ไม่กระดานมันไม่กระดาน ไม่แป้นไม่แป้นเลย
เดี๋ยวเจนแน่จังเลยก่อนเอาไปชมพี่น้องทั้งคุณ
ครับผม ตีแบบเทปูนครับพี่น้องครับผมตอนนี้ก็ รถปูนก็เราก็มาถึงแล้วครับผมมาถึงแล้วพร้อมที่ทำการเทเนาะพี่น้อง วันนี้มีภารกิจเร่งด่วนครับผม คุณพ่อพิทูลเขาก็ขยันครับพี่น้อง
นะพี่น้องมา เที่ยวแรกมาแล้วครับ
เป็นผู้นำที่สุดยอดครับ เฮ็ดกับลูกทุกอย่าง อ้าวโอ้ยพระเอก
อ้าวกล้องชนกันซะแล้ว
อันนี้อาชีพ
เอาว่างก่อนเอาเสียกันก่อน เอาเทก่อนจังว่างมึงเอาว่างจังที่
เอาตัวนี้ว่างก่อน
เทเลยหรอกว่างก่อนเหรอเนาะ
ว่างก่อน
มันยากประเทศก่อนมันติดยากว่างก่อนหมด
แอน
ประเทศที่เอาว่างทีหลังจับไปยาก
เอ๊ะเทียนอยู่ไหมไม่ดึงเนาะ
มา
คือว่าทางงุ้มทางงุ้ม
เอาจิ้มปุ๊บมา
ทางงุ้ม
ไอ้ถังน้ำที่ไหนเปลวถังน้ำมาเลยเด้อ บ่ถังกันไปเด้อ ไป เยอะมาเลยถังมาถังน้ำ ได้ปะ
เดี๋ยวอะไรอีกอันนึง
เอาทั้งมาต่อให้
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทางช่อง ของมวลเซาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่กันครับ ที่บ้าน
ไป
เหยียบก่อนไปก่อนนะบ้านเนี่ย เหยียบก่อนนะ
เอาอย่างเนี่ย ผมถ่ายรูปอยู่เพื่อนเดียว
ขอดูสัก
คุณแม่แล้วสิกินแต่
ไปให้พื้นจับกล้องไป
ไปผู้ใดมาจับ
พูดละไป วาง
ไปถือให้ไปถือให้
ปล่อยแล้วไหลของเราอยู่
หาผู้ใดไปซื้อให้ไป
ที่ไปเสร็จไลฟ์เสร็จยัง
เสร็จแล้วมาถือกล้องให้หน่อย
ถือกล้องให้
รู้จักร้านไป
ทิมไหม
ขอบคุณนะลูก
ทิมตัดไปใส่เบิด
ฟ้าที่พ่อเฮ็ดเองเลยบ่
แม่นครับ ช่วยกันช่วยกัน
<laughs>
เอาลุงตู่แล้วไปเอาไม้มังกิ๊ก ตัดเป็น
พ่อวิทูลลุยเองเลยครับ
ครับผม เดี๋ยวก็เสร็จ
<laughs>
พูดเขามีน้ำอยู่ในรถมีน้ำอยู่ ครับ ตั้งลุย เราตั้งลุย เพชรลำเพลิน
ครับผม เพชรลำเพลินเราต้องปัง ตามไปครับตามไปครับพี่น้องตามไปครับ
เราก็ได้ใช้ชุด มันเอา ไม่คนขาสั่นตัวบ้าน ทิศกบว่าขาสั่นมันเหยียบ
จับจะต้องว่าต้องปีนเด้
อ๋อเป็นนะครับมันทำไปแล้วหรอ เราเพิ่มบ้าน เอา
โอ้ยเขาไม่ได้ต่อทอนี่ขึ้นมา
รถแรกครับ รถแรกคิวแรกเลย ขึ้นไปเลยเนาะเนี่ย
ไม่ได้ปีไม่กวดเนาะ
ลงปูนแล้วครับเทปูนแล้วครับพี่น้อง
อันนี้อีพ่อกบของเรานะครับ อีพ่อกบ เป็นทุกอย่างให้คุณแล้ว <laughs> ให้น้องไปถือสองช่องเลยนะครับ ช่องน้องไปเองแล้วก็ ช่องของพ่อด้วยนะครับ วันนี้รับหน้าที่เป็นตากล้องเนาะ พนักงานของเฮาหลายครับพี่น้อง ดูพ่อกบของเรานะครับ พ่อกบของเรานี่สายลุยจริงๆครับ สายลุยอีหลีครับ
เอาพี่น้องครับ ถือว่าเป็นรถปูนคันแรกที่มาเทพื้นที่ตรงนี้ครับ
ครับผม
นี่เพิ่งบริเวณทางนี้ มาทางนี้ครับ แล้วก็ค่อยเทไป
ครับ
ใส่ปูนเกือบ 50 คิวครับ พอดี รวมแล้วก็เต็มจำนวนหนึ่งพอดี พอดีรวมค่าช่าง ขอบคุณกำลังใจพี่น้องที่แฟนคลับทุกคนเด้อนะครับ
ครับ
ขอบคุณแม่สุภาพก็มาให้กำลังใจครับ มาหาลูกแม่สุภาพพร้อมครับเสี่ยวทางนั้นครับ ในการเสี่ยวดาบตูศรีราชาครับ
ครับผม
นี่ครับ คือว่ามาให้กำลังใจกันครับ ฮักแพง
ไปถือกล้องพ่อ
นี่ครอบครัวเพชรลำเพลินโดยตรงเลยครับ
ตกจังหวะ
นะครับ ก็ได้ใส่ชุดเต็มยศมากเลยครับ <laughs> ขอบคุณกำลังใจครับ ขอบคุณพี่น้องที่แฟนคลับ ทุกคนทุกคนครับ นี่คือบรรยากาศตอนนี้ครับ มาพี่น้องครับ เอา ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ พ้อกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับผม